โอเคพาไปแว้นนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะนั่งตรงนี้จะให้น้องพาแว้นไป น้องสตาร์ทเลย นี่ครับนี่ โอ้โหล้อฟรีแล้วท่านผู้ชมเป็นไงฮะโอ้โห จับแทบไม่ทันเลยฮะ พอ โอ้โหล้อดำเลย สายโหดเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โหเกียร์รถมีกี่เกียร์ คันนี้ ไม่รู้กี่เกียร์ อ๋อแต่วิ่งไม่ได้ใส่เกียร์ใช่ไหมเอาไม่มี โอ้โหไม่ทันแล้วไม่ทันเลยความแรงมัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถ ไทยประดิษฐ์ครับแต่ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ จะว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะครับว่าเป็นรถสี่ล้อครับนี่นะฮะท่านผู้ชม รถดัดแปลงครับเดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่ารถคันนี้มันมีความพิเศษอย่างไรมีความเป็นมาอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับกับรายละเอียดรถคันนี้เราจะพาให้น้องๆเนี่ยขับรถพาแว้นสักเที่ยวหนึ่งนะครับอ่ะไปชมกันครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ โอเค นะครับท่านผู้ชมครับมาดูกันใกล้ๆนะครับ รถคันนี้เป็นรถของคุณพี่นะครับซึ่งแกพิการนะครับเป็นทหารเก่านะพี่เนาะ เป็นทหารเก่าครับ พิการนะครับทีนี้ก็ แต่ว่ามีความคิดในเรื่องของช่างแล้วก็ไม่ทั้งช่างเครื่องทั้งช่างไฟนะครับก็เลยผลิตรถคันนี้ครับเมื่อก่อนนี้เป็น3ล้อนะครับเมื่อก่อนเป็น3ล้อแต่เดี๋ยวนี้ เปลี่ยนสภาพมาเป็น4ล้ออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับล้อนี่ก็ใช้ล้อมอเตอร์ไซค์ทั่วไปครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ล้อมอเตอร์ไซค์ทั่วไป นะดุมกับดุมมอเตอร์ไซค์ธรรมดานี่แหละครับใช้ลูกปืนใช้น็อตนะฮะ เนี่ย มีสปริงด้วยครับ มีสปริงด้วยมีทะเบียนด้วย <laughs> ทะเบียนด้วย มีสปริง นะ
เนี่ยออกแล้วหนาแต่ถูกต้น
<laughs> เอาละเดี๋ยวไปดูข้างหลังฮะ นี่เครื่องครับเครื่องนี้เป็นเครื่องกี่แรงครับประมาณเครื่องกี่แรง
6.5
6.5 แรงเนาะ เครื่อง 6.5 แรงฮะ เป็น
ขับ CVT
คาร์ด CVC
พูดไทยชัดเจนด้วยนะ
นะ นี่โซ่ฮะ
เดี๋ยวเสียชื่อทัพฟ้า
เนี่ย อันนี้เป็นระบบสตาร์ทมือด้วยนะครับ การขับเคลื่อนก็ใช้เครื่อง เป็นใช้เครื่องนะครับบังคับด้วยเครื่องออกมาใช้โซ่นะครับโซ่ออกมาจากนี้ เชื่อมกับ โซ่ตัวนี้ครับ ขับเคลื่อนล้อ เครื่องนี้ก็ใช้สูบน้ำก็ได้นะพี่บอกนะสูบน้ำก็ได้ <laughs> สูบน้ำก็ได้
ตัดหญ้าก็ได้
ตัดหญ้าก็ได้เหมือนกัน แต่ตัดหญ้าก็ถอดเครื่องออกนะ อันนี้ถังน้ำมันเนาะ นี่ถังน้ำมันโอ้ถังน้ำมันมอเตอร์ไซค์เอามารีไซเคิลนะ
ใส่ถังมัน
ให้น้องพาไปแว้นนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะนั่งตรงนี้เดี๋ยวให้น้องพาแว้นไป เอาน้องสตาร์ทเลย นี่ฮะนี่ดูซะก่อนนะเอาเดี๋ยวไปแว้นกันครับนี่ฮะพาแว้นนะ แว้นไปไงนี่ โอ้ยหรู นี่ แน่นอนเลย โอ้โห ฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่ออกถนนใหญ่เลย โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้โห เบรกไหนเบรกตรงไหนเบรกอ่ะ เบรกมือเบรกหน้าเบรกหลังโอ้ใช้เบรก เดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน โอ้โหล้อฟรีแล้วท่านผู้ชมเป็นไงอ่ะ โอ้โห แจ๋วครับแจ๋ว แจ๋วไหมแจ๋วแม่ดูเนี่ย นี่โอ้โหซิ่งเลยฮะ นี่ นี่เป็นไง โอ้โห จับแทบไม่ทันเลยฮะ โอ้โห จับไม่ทันเลย เมื่อกี้ฝุ่นกระจายเลย โอ้โห โอ้โหสุดยอดสุดยอด เดี๋ยว แม่เมื่อกี้ออกใหม่เนี่ยมันฝุ่นกระจายเลยนะออกตรงเนี้ยที่ฝุ่นเนี่ย เอ็กโซได้ครับท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอด โอ้โหเนี่ย ใช้งานได้จริงครับ แว้นได้จริงมาก มาละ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  พอพอพอ โอ้ล้อดำเลย สายโหดเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ล้อฟรีเลยดิบดิบดิบเอาไปด้วยโอ้ยสุดยอด เนี่ยเอาไป เอาเลยฮะ ได้แล้วเอาได้ให้เหยียบฝุ่นไปนะให้ล้อออกล้อฟรีเลยนะ โอ้สุดยอดเลย โอ้โห ยากไหมเนี่ย ไม่ยาก
ยาก
ไม่ยากโอ้โหขนาดเด็กตัวขนาดนี้ยังขับได้เลยเนาะ <laughs> อันนี้เบรกอะไรเบรกหน้า
นี่เบรกหลังครับเบรกหลังหมดครับ
อ๋อเบรกหลังทั้งสองอันเลยอ๋อเบรกหน้าไม่มี อ๋อ
แต่เบรกนี้มันไม่ค่อยอยู่
ต้องใช้สองอัน โอ้โหครับท่านผู้ชม เป็นไงครับเมื่อกี้ล้อ ออกนี่ล้อฟรีเลยเนี่ยลองเดี๋ยวจะดิฟเมื่อกี้ดิฟล้อโอ้โห ล้อดำกิ๊บเลยเนี่ย ชม ล้อดำกิ๊บเลย ออกตัวแล้วโอ้โหสุดยอดสุดยอดโอ้ แม่ เดี๋ยว อยากจะลองเหมือนกันแต่ไม่กล้าลองอะ <laughs> ใจไม่ถึง ผมใจไม่ถึงใจไม่ถึงเหมือนน้องน้องใจถึงอ่ะ
ผมขับมานานแล้วครับ
เหรอโอ้ยขับเองเลยนะนี่ จนคล่องเลยเนาะ มีกี่เกียร์รถมีกี่เกียร์คันนี้
นี่
คันนี้
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้กี่เกียร์
ครับ
อ๋อแต่วิ่งไม่ได้ใส่เกียร์ใช่ไหม เอาไม่มีเกียร์ด้วย
ครับ
บิดอย่างเดียว
ครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด ไป เดี๋ยวกลับไปตรงนู้นอีกขึ้นเด้อ เดี๋ยวจะไปตรงมุมไอ้นู้น ที่บล็อกคอนเวิร์ต เนาะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งพอเลยอ่ะสตาร์ทเครื่อง นึกว่าน้ำมันหมด
ขึ้นไปบนดอยนั่นนะครับ
เอาไปแค่ตรงที่เขาขุดบล็อกคอนเวิร์ต วิ่งไปตรงนั้นแหละ ไปเลยฮะ เอาตรงนี้นะตรงนี้ เดี๋ยวรถมา เดี๋ยวน้องไปวนตรงนี้นะวนแล้วออกตัวใหม่ตรงที่พูดนั้น เดี๋ยวไปวนตรงนู้นนะไปวนนั่นแหละ วนนี่เลย ออก แล้วก็ออกตัวล้อฝุ่นเลย ออกตัวล้อฝุ่นเลย โอ้โหไม่ทันแล้วไม่ทันเลยความแรงมัน ไม่ทันเลย โอเคโอเค โอ้โหนี่โอ้โหดิฟขนาดนั้นดิฟโชว์หน่อยดิฟโชว์หน่อยดิฟโชว์หน่อย นี่ โอ้ดิฟโชว์ไอ้ไลน์โอเคโอเคผ่านไป เดี๋ยว โอ้ ฟังเสียงอะฟังเสียง ฟังเสียงฟังเสียง เสียงอะ โอ้โห
เข้าบ้านเลยนะ
อ่ะเข้าบ้านเลยครับ โอ้โหครับ แหม โอ้โห <laughs> ท่านผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับกับรถไทยประดิษฐ์ครับรถสี่ล้อไทยประดิษฐ์ครับเครื่องสูบน้ำครับแปลงมาเป็นรถ ไทยประดิษฐ์นะครับยังไงก็
เอามัดไว้ก่อนมันหายใส่ในเสื้อไว้เลย
ถอมดังน้อยเพราะว่าถอมันต้องหายไป
ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ